เอ้ย
ดีด้วย
โอ้
ก็ไม่อยู่ไหน
ใครอยากกินโอมากาเสะบ้างฮะ
มันไม่เห็นอ่ะเห็นนะ
ครับ
ลุงหันทางนี้บ้างสิครับ
อันนี้มาดูหนังหรือว่ามาอะไรคะ
อะไรคะเนี่ย
ยินดีย้อนหลังนะครับยินดี
รวยเลยอะรวยเลย
บ้านไม่เข้าทุกคน ขอดูดอกไม้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปไปถ่ายหน้าโรงไหมคะ
ไปไปถ่ายในโรง
ไปถ่ายหน้าโรงกัน เดี๋ยวจะได้ส่ง
ประคองใหญ่เลยอ่ะ
ตรงไหน เออ
โอ้ยา
สวัสดีครับ
เสียลงโม่อะ
เออ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ธรรมดาที่ไหนเสีย
เสียไม่เสียแล้ว
เหมือนคนให้จะเขินมากกว่าคนรับเลยอะ
พอดีรอบก่อนสั่งแล้วมันไม่ตรงเล็บ
นี่
แต่มันต่าง
อันนี้คือ อันนี้คือแก้ตัว
มันต่างเยอะ มันต่างเยอะมากเลยเลยมาแก้ตัว
อันนี้แก้ตัวถ้าครั้งหน้าต้องใหญ่กว่านี้นะเนี่ย
โอ้โห เสียลงโม่มาให้
อาจจะยาก ไว้ว่ากันไว้ว่ากันครั้งหน้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณเด้อโอ้โห
เอามีเว้ย
ให้ยืมถ่ายรูปไปเฉยเหรอ
อ้าว เอาทำอะไรคะ
ฮะ
คนได้เราทำอะไร
ซื้อกีตาร์
เอ้ย
เก็บตังค์ซื้อกีตาร์โอ้
อ่ะนับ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 
โอเคไหม ได้รูปหรือยัง
อ๋อได้ไหม
ฮัลโหลครับ อ่า เอาเอาวางไว้ได้เลยครับ
ก็ถ้าเขาไม่มาก็ว่าจะให้แล้วแหละ
เอ้ยแจกคนละใบเนาะ
ตอนแรกตอนแรกเขาบอกเขาจะไม่มาไง
เออ
โพสต์นิดหน่อยอะรีบดิ่งเลยแต่งตัวไม่ทันเลยเนี่ยเห็นไหมเออ
หนักแล้วลูกเนาะต้องแบก
อุ้ย ผมว่ายังไม่หนักเท่าไหร่นะ
นี่
ยอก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 
รอบหน้าเอาเป็นทองแท่งอะลูกเอ้ย
ต้องปักทองแท่งอะนะผมว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหอ่ะฝากพี่ภูมิไว้ก่อนถ่ายรูปกัน
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ให้
เอาเหรอ
ไม่ได้
โอเคค่ะได้รูปแล้วให้ข้างหลังเข้าได้เลยนะคะ จะได้ได้รูปเหมือนกันหมด โอเค สวัสดีครับ
เอาหลบให้
ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ
หวานเข้ามา เออเดินเข้าไปข้างในเป็นตัวยูอ่ะ
โอเคเดี๋ยวว่ากันได้เดี๋ยวพี่โทรกลับไปพี่อยู่หน้าโรงอยู่โอเค โอเคครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวส่งเข้าโรง
ได้ดูหนังกันต่อไหมเนี่ย
ดู
ดูกี่รอบวะเนี่ย
รอบแรกใช่ไหมรอบแรกใช่ไหม
สาม
รอบแรกกระดุนไง
สี่สี่
โอเคบายเชิญครับผม
แต่ผมเพิ่งดูรอบแรกนะผมไม่เคยดูมาก่อน
บายส่ง
โอ้โห
เอาครับเสือ
แม่แม่ๆเข้า
ผมไม่เคยดูเลยวันนี้มารอบแรก
เออ ยังไง ยังไง
ขอรับเป็นทองแท่งเท่านั้น
เออ
โฉนดลงโม่ใบเดียวจบเลย
ใส่พานมาเลยนะรอบหน้า
แบกตู้เซฟมาเลยนะ
เดี๋ยวเขาดีใจทุกคน
เอ้
เออ
ย
โอเคเชิญครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูหนัง
ครับ
ค่ะ
กัน
ขอบคุณเด้อ
เอ้ย
ตัวอ่อนเลย
โดนเขาจับพุง
วันก่อนไม่เห็นขอบคุณอย่างนี้เลย